และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยที่จะลงน้ำเนี่ยดูใส่รองเท้าทำไมแบแบใส่รองเท้าทำไม
ถามถามคนนั้นดีกว่า
มามามาสัมภาษณ์หน่อยเมื่อวานโดนอะไร
โดนแดดครับ
โดนอะไรวะไหนไหนดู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  ทุกคน กูดงอะบังดีเก้านิ้วบังดีเก้านิ้ว
โอ้ย เก้านิ้ว
มามามาสัมภาษณ์หน่อยเมื่อวานโดนอะไร
โดนโดนจระเข้
อยู่ดีๆลองเล่าให้ลองเล่าเหตุการณ์เมื่อวาน
โดนจระเข้โดนจระเข้กับครับ
เผ็ดมากมึงที่จะเล่นน้ำนี่เอาดีๆ
ใช่แล้วก็ใครที่จะไปลงน้ำต่อก็ระวังตัวนะครับเดี๋ยวจระเข้กัด
โอเค เดี๋ยวจะไปลงน้ำไหมนี่ ไปลงน้ำไหม
มาแล้วครับคุณต่อ ไม่เล่นแล้วครับครั้งเดียวพอ
อ๋อ บึกี้แล้ว
อืม
แล้วเมื่อคืนได้ทำอะไรบ้าง
อืม ก็นอนฝันดีครับ
ไปละเจอกัน พวกพี่จะไป adventure นี่พร้อมอุปกรณ์เราพร้อมนะ เราไม่ได้ GoPro นะเพราะว่าเราเพิ่งเริ่ม เราเพิ่งเริ่มนะครับทุกคนนี่ ตากล้องของเราเนี่ย พร้อม เนี่ยเราก็ได้ใส่ถุงเท้าเพื่อป้องกันโดนปลาปลากระเป้ากัดนะทุกคน พี่เขาบอกว่า เออระวังปลาปลากระเป้านี่ เอ้ยอันนี้ของเด็กไหม นี่เราได้ใส่ถุงเท้าเนี่ยเออ ทุกคนที่มาเล่นก็อย่าลืมเอาอันนี้นะ เนี่ยอันนี้สวยเวลาถ่ายรูป นี่ตากล้องของเราครับสรุปแล้วใครเป็นตากล้อง ได้ โอเคเนี่ยนู่นเรือของเราอยู่นู่น เรือส่งสินค้า สินค้าที่หมายถึงตัวเอง ตอนนี้เรากำลังจะไปลงเรือทุกคนมาแล้วก็อย่าลืม ถ้าเพื่อป้องกันแบบจะได้เล่นเล่นแบบสบายใจเนี่ยก็แนะนำ แนะนำให้ใส่อ่ะเจอหน่อย แนะนำให้ใส่ถุงเท้านะครับทุกคนโอ้โหลมแรงมากเลยทรงผมปัดเป๋ แนะนำให้ใส่ถุงเท้านะทุกคนเพราะว่าแบบเพื่อป้องกันไม่ให้โดนแบบ เวลาเราเล่นเราก็สบายใจไงพอเวลาเราใส่ถุงเท้าจะหมุนทำไมนี่
หนูรับอุ้ยอล่ะ
อ๋อ โอเค แล้วก็แบบ เราจะได้เล่นสบายถ้ามีถุงเท้าดำก็แนะนำถุงเท้าดำนะเพราะว่าสีขาวอ่ะมันจะล่อปลาแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมี เหมือนผ้าห่อหุ้มเท้าเราแล้วเราจะได้เล่นสบายใจไปเลยทุกคนไปลงเรือกัน ไปดูไปดูวันนี้เรือของเรามีแต่น้ำทุกคน เราแบบ โอ้หนักมาก เราแบบเสร็จเรือเรียบร้อย ก่อนจะออกเดินทาง ดูดูจะเป็นแพ ช่วงไหน เป็นแพ คนไทยที่มาบริการล่องแพ ก็จะเป็น ก็จะอยู่ไม่ไกลจากเราเหมือนกัน เหนื่อยมาก พร้อมลงเรือยังพี่
พอแล้ว
มาแล้วครับบ้าน ตอนนี้ทุกคนเราเนี่ยอยู่บนเรือเป็นที่เรียบร้อยนะ พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ หลังจากนี้อาจจะไม่ค่อยมีการพากย์หรือมีเสียงพูดหรืออาจจะเป็นเสียงวิวเพราะว่าเราใส่ในซองไง อืม เนี่ย เพราะว่าแบบ เออ
ไม่ไม่มี
ต้องซื้อต้องซื้อ GoPro ละ ไม่ไม่มีแหละแต่มันอัดอยู่ในซองไงโอเคไปกันเลย
ใช่
โอ้ยชงเลยฟัง กูลักแก Boleh lah klik mu. ไปเรืออยู่ โอ้ นะยิ้มหน่อย นี่นะครับทุกคน ได้ดูได้ได้ดูดู เออ Bye bye tau, bye bye tau. Dah, dah. โอ้ยบายบายกดไลค์ต่อกดไลค์ต่อ โอ้เวร่ Mudah lah. Ya. Ngakai ujung. <laughs> โดดน้ำโดดน้ำแบบใด โดดน้ำแบบใด <laughs> ปะแกลบแปะปะแกลบแปะเลยกะลิปะเกาะดอกปะแกลบแปะ Kamu nak ni.
อะไรจ้ะ ก็
ยอดมากทุกคน อายเลยเจ้าแม่ อะไรเป็นไงบ้างครับตากล้องของเรา สรุปใครเป็นตากล้องนี่
จูยังไม่รู้เหมือนกันจูจู
ตากล้องของเราครับ ไหวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องเดี๋ยว ถ่ายแล้ว แต่เล่นงี้ต้องระมัดระวังอะไรบ้าง กี่กี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตากล้องของเราพร้อมไหม กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยโอเค ไปเลย เนี่ยคนตากล้องของเรา เนี่ยกำลังจะโดดนี่ ถูกไหม <laughs> โดดไม่ลงตากล้องเราโดดไม่ลงโอ้ ยังไงนี่ยังไง โอเคครับสุดยอดครับสุดยอดมาก เนี่ยเดี๋ยวก็รอดูว่ายมา นี่นะครับบรรยากาศของเกาะ JS Camping Which is ตากล้องของเราลีลามากเลยตอนนี้ เป็นพนักงาน ของเกาะเจเอหน้าวันหนึ่ง เป็นคน เอ่อจัดการแพบริหารแพโอ้บริหารเฉยเลย
แค่ในสลิงนี่วะ
สลิงสลิงสลิง
<laughs> แพ้ก็แพ้ไม่ก่อนนะ
โทษทีโทษที
เล่นไม่ได้
ปากโกมากทุกคนกลัวมากเลยนี่
ก็
ใช่แต่เราต้องชนะความกลัวทุกคน
เด้อ
แล้วมันจะต้องโดดยังไงวะนี่
ไปแล้วก็โดด
แค่เดิด
ไม่โดดได้ไหมแล้วก็โดดแบบหมูอยากลุ้นอยู่แบบนี้ ได้ก็เลยคลิก โอ้ทุกคน เหนื่อยมากเลยเมื่อกี้นู้น นู่นดูดู คนเล่น เมื่อกี้ผมลองเล่นแล้วแบบ โคตรสนุกเอาชนะความกลัวได้ทุกคน แต่โคตรเหนื่อย <laughs> โคตรเหนื่อยเวลาว่ายน้ำตอนนี้แบบ ไม่ต้องกินน้ำละน้ำเข้าเต็ม น้ำเข้าเต็มปอดละ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพักไปกิน เบรคฟาสต์ไปทำแซนด์วิชกินข้าวอะไรก่อนเดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อนะคุณ ไป เอานะครับทุกคนวันนี้เราก็ได้กินอาหารอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากินข้าวยำ
ข้าวยำนาซิคาบูนะครับ
นาซิกาบูข้าวยำแปลว่านาซิกาบูใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เหนื่อยมากเมื่อกี้เราไม่ทันได้ถ่ายได้เก็บบรรยากาศนะว่าแบตเราหมด
Kalau India duduk ni.
เดี๋ยวเราจะไปเล่นสลิงกันต่อนะขอแต่เราจะเก็บภาพตอนขึ้นสลิงนะทุกคนตอนอยู่บนสลิง ว่ามันจะได้ภาพถือหน่อย พร้อมไหม
ไม่พร้อมเลย
ว่ามันจะได้ภาพ สวยไหมไม่รู้แต่เราก็ต้องลองไปเล่นดูทุกคนเดี๋ยว ไปกันเลยเนี่ยกำลังจะไปขึ้นสลิงครับ ไป ขึ้นสลิงอีกรอบนะครับ
Lojak seri. Lima puluh kali ya.
เฮ้ยกาลีกูนี่ Aduh.
เล่นเชี่ยอะไร ก็อะไรวะ
เดี๋ยวรถจม
ทุกคน
ทำไมกูจะจมวะ
ทำไมไม่จะจมวะทุกคน ใส่ชูชีพแล้ว หรือว่าเราหนัก
ไม่รู้อ่ะ
ไป เราขึ้นฝั่งกันดีกว่าทุกคนให้คนอื่นเล่นบ้าง เหนื่อยละ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันบนฝั่งนะขอให้น้ำแป๊บ วู้วู้ เอานั่งกัน ไปทุกคน
เออมันก็แน่น เฮียเจ๊
เอานะครับทุกคนตอนนี้เราแบบ เล่นเสร็จแล้วเหนื่อยมากโคตรเหนื่อย เนี่ยเนี่ยตากล้องของเราอยู่นะคอนเทนต์ คือแบบ ก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นประมาณนี้ครับความสนุกแต่มันมีมากกว่านี้อ่ะแบบ เออบางคลิปบางวิดีโอมันก็แบบไม่ได้ถ่ายเอาไว้อะเนี่ยพยายามเก็บ วิดีโอให้ได้มากที่สุดละอืม แต่แบบ เออมันได้แค่นี้ก็ก็ถือว่าเยอะแล้วแบบ เออแล้วก็หลังจากนี้จะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ เราจะไปน้ำตกนะทุกคน โอเคน้ำตกผมขอทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคลิปนี้น่าจะมีสอง อี พี แล้วก็เดี๋ยว คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วอืม โอเค สนุกมาก เต็มสิบให้หนึ่งร้อยเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนขึ้นเรือกลับเออโอเคครับ เอาละครับตอนนี้ทุกคนสภาพของเราคือเปื่อยมากนะเพิ่งแต่งตัวเสร็จนี่ พร้อมกลับยัง
พร้อมแล้วครับเหงื่อแล้ว
เหงื่อเต็มเลยมันดู ตอนนี้กำลังรอเรือนะครับทุกคนรอเรือมารับ รอเรือมารับแล้วก็เราจะกลับกันแล้วไอ้ไม่เราจะไป เที่ยวน้ำตกกันต่อเนาะ ก็เอาไว้เป็นคลิปหน้าคลิปหน้าโอเค สำหรับวันนี้เกาะ JS Camping ฮาลาบาลาใช่ไหม ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบายปิ้ง และตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเรือกำลังกลับละ นี่เป็น จุดสุดท้ายก่อนจะจบคลิป บ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ยนะ เจอกันทริปหน้านะครับทุกคน